สวัสดีค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ วันนี้เราจะมาทำคั่วกลิ้งไก่กันนะคะ ส่วนประกอบก็มีไก่บด พริกแกง พริกแกงใต้กับพริกแกงเผ็ดไทยนะคะ แล้วก็กะปิ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดซอยนะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ เราตั้งกระทะไว้แล้วนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เราจะรวนไก่บดค่ะ ถ้าเขาติดกระทะไป เราก็เหยาะน้ำลงไปหน่อยค่ะเพื่อให้เขาจะได้รวนได้ง่ายๆนะคะ เหยาะน้ำลงไปเราก็รวนไก่เลยค่ะ รวนไก่จนน้ำไก่เขาจะออกอะค่ะ รวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไก่นี่เราซื้อมานะคะ ซื้อมาเป็นอกไก่ค่ะ แล้วเรามาลอกหนัง แล้วเราก็มาใส่เครื่องบดเอาค่ะ เราไม่ได้ซื้อไก่บดสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเขาล้างมาสะอาดหรือเปล่า บางทีเขาก็บดมาไม่ค่อยละเอียดอะค่ะ เด็กๆที่บ้านไม่ทาน เราก็รวนไปเรื่อยๆเลย รวนไปจนกว่าน้ำเขาจะออกนะคะ ไก่แตกออกจากกันแล้วเรียบร้อยไม่เป็นก้อนแล้วค่ะ นี่ค่ะ รวนแบบนี้นะคะ น้ำเขาเริ่มออกแล้วใช่ไหมคะ เราก็ไป ถ้าน้ำเยอะไปเราก็ไปรินน้ำทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เราก็ไปรินน้ำทิ้ง เหลือไว้นิดหน่อยค่ะน้ำอะค่ะ นี่ เราก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ เครื่องแกงนี่กับกะปิเขามีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เราไม่ไม่ต้องใส่เกลือเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เกลือ ไม่ต้องใส่น้ำปลาใดๆทั้งสิ้นค่ะ ลองชิมรสชาติก่อนค่ะ ถ้าไม่เค็มเราค่อยเติมเพิ่มนะคะ แต่พริกแกงนี่เราเคยทำตลอดอยู่แล้วค่ะ พริกแกงใต้เขาจะเค็ม เขาจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ กะปิก็มีความเค็มเราเลยไม่ใส่อะไรเพิ่ม แล้วก็ผัดไปจนเครื่องแกงเข้ากับเนื้อไก่เลยนะคะ เมนูนี้ทำง่ายๆค่ะ ที่บ้านไม่ทานหมูนะคะ ก็จะทำแค่คั่วกลิ้งไก่กับคั่วกลิ้งเนื้อค่ะ ทำไว้ทีเยอะๆได้เลยนะคะ เก็บไว้ทานได้หลายๆวัน คั่วกลิ้งไก่เขาเสียยากค่ะ นี่พอเรารวนแห้งแล้วเราก็มาปรุงรสนะคะ เราใส่ผงชูรสหน่อยนึง ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลหญ้าหวานครึ่งช้อนชา เราตัดน้ำตาลหน่อยนะคะ เพราะว่าเครื่องแกงเขามีความเค็ม ตัดให้เรารสกลมกล่อมอะค่ะ แต่ว่าไม่หวานหรอก เพราะว่าเราใส่หน่อยเดียว ก็ผัดไปเรื่อยๆ ผัดจนแห้งเลยค่ะ พอเห็นกระทะเขาเริ่มหนืด เริ่มติดกระทะแล้วเราก็เขาจะแห้งแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็กวาดติดเตาหลิวแล้วกวาด นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กระทะเริ่มเริ่มเริ่มแบบติดกระทะแล้วเริ่มไหม้ชิมรสชาติค่ะ รสชาติเค็มแล้วนะคะ เค็มพอดีแล้วค่ะ กลมกล่อมแล้วค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลย ผัดไปเรื่อยๆโรยเสร็จแล้วก็โรยใบมะกรูดค่ะ โรยใบมะกรูด แล้วก็ผัดผัดผัดอีกสักหน่อยหนึ่ง ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาตักใส่จานกันนะคะ เพราะใบมะกรูดเขาสุกง่ายอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะคั่วกลิ้งของเรา เดี๋ยวมาตักใส่จานกันค่ะ ตักใส่จานนะคะ แห้งดีเลย เผ็ดร้อน ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เข้ากันค่ะ ไข่เจียว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คั่วกลิ้งของเรา โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ